หลวงตานี่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าเชื่อทางดีทางชั่ว ถ้าลงได้เชื่อแล้วถอนไม่ขึ้น ถ้าเชื่อว่าคนนี้เป็นคนชั่ว ด้วยเหตุผลเต็มเหนี่ยวแล้วถอนไม่ขึ้น เขาจะเป็นเทวดาอินทร์พรหมมาจากไหนมาประกาศตนเราก็ไม่เชื่อนั่น ถ้าลงเชื่อด้วยเหตุผลเต็มหัวใจแล้วว่าคนนี้เป็นคนชั่วนะ เขาจะมาแสดงตนเอาเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมมาเป็นพยานประกาศตนว่าเขาเป็นคนดีอย่างนี้เราก็ไม่ถอนนี่เรียกว่าความเชื่ออย่างฝังลึก <coughs> ถ้าเป็นทางดีก็เหมือนกัน แล้วเขาจะมาแสดงว่าพวกนี้เป็นสัตว์นรกมีคนมาประกาศขายหน้าเขาว่านี่คือพวกสัตว์นรกเราก็ไม่ยอมเชื่อพวกที่มาประกาศ นอกจากเห็นความชั่วของคนนั้นเท่านั้น ให้เราถอนไปตามที่เขามาประกาศประจานหน้าคนดีนี้ว่าเป็นคนชั่วอย่างนี้ เราจะไม่ไม่เชื่อเลยไม่ถอนนี่เรียกว่า <coughs> ถ้าลงได้เชื่อ ไม่ว่าเชื่อฝ่ายดีไม่ว่าเชื่อฝ่ายชั่ว จะฝังด้วยกัน ไม่ถอนไม่ขึ้นเลย แต่ก่อนที่จะลงนั้นต้องพร้อมด้วยเหตุผลว่า คนนี้ดีจริงหรือไม่จริงด้วยเหตุผลของการพร้อมแล้วยอมรับว่าชั่วจริงๆนี่เขาจะเอาเทวดาอินทร์พรหมมา มาอ้างมาแก้ คดีเรื่องราวต่างกลับให้เขาเป็นคนดีขึ้นมาตามเดิมอย่างนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับหัวใจหลวงตา คนเป็นคนชั่วทีนี้เป็นคนดีก็เหมือนกัน เมื่อเราเขานี่เขาเป็นคนดีใครจะมาประกาศประจานหน้าเขา มากน้อยเพียงไร ก็แบบเดียวกันที่เอาเทวดาอินทร์พรหมมาช่วยประกาศว่าคนนี้เขาเป็นคนชั่วอย่างนี้ ก็ เป็นไปไม่ได้ไม่ยอมถอนเลยเหมือนกันเดี๋ยวมีน้ำหนักเท่ากัน